และนี่ก็คือ unit ใหม่ Shield Cameraman ที่จะเอาโล่ฟาดหน้าคุณอย่างโหดร้ายและทุกข์ทรมานจนหมอไม่รับเย็บฮะนั่นมันอะไรนะแวบๆเลือด10 ล้านอย่างนั้นเหรอหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10 ล้านโอ้พระเจ้า
เฮ้ย รู้หรือยังครับเนี่ย ร้าน EditMeis มีบริการใหม่แล้ว กับ EditMeis EditMeis Shop บริการรับฟาร์มเข้าตรงนี้เลย แล้วก็จะมี เฮ้ย Toilet Tower Defense เยเคก็บริการ Toilet Tower Defense ของ EditMeis นะครับ ก็จะมีตัวละครประมาณนี้อยู่นะฮะ เพิ่งเปิดเหรอเนี่ย เฮ้ย 1,000 ขอถูกโอ้โห
และนี่ก็คือการรวมตัวของมหาโคตรทีม Shield Cameraman ทั้งหมด 5 ตัวครับ <laughs> รวมกันทั้งหมด 5 คน แน่นอนว่าวาง Shield Cameraman แบบเต็มสนามแล้วเนี่ย ก็จะตก 75 ตัว 75 ตัวเลยนะเฮ้ยโคตรเยอะ และนี่ก็คือ Shield Cameraman ทั้งหมด 75 ตัว ในด่านตักกี้ตุรกีกักกักเรามาดูกันนะครับว่าจะตึงขนาดไหนก่อนอื่นนั้น เราก็ทำการที่จะ trade ตั้งเขาเรียกว่าแชร์ unit ให้กับทุกคนก่อนนะครับ เพื่อจะครบทีมนั่นเองนะฮะ
5 minutes later.
หลังจากนั้นที่เราแชร์ unit ให้กับลูกทีมหมดแล้ว เขาก็จะเอา Shield Cameraman เข้ากับทีมแบบนี้เลยนะครับ โอ้ย มีตัวละครใหม่ด้วย และนี่คือ Shield Cameraman ทั้งหมด 75 ตัว บอกคำเดียวนะครับโคตรตึงและนู่นมันอะไรวะน่ะเดินผ่านหน้าไปแบบรวดเร็ว ช่างเหอะ <laughs> เอาละครับ และตอนนี้ผมก็ตัดเข้ามาในเกมแล้ว ขั้นตอนแรกนั้นก็ทำการปั๊มตัวเงินก่อน แล้วก็มาดูกันครับ Shield Cameraman จะตึงขนาดไหน
5 minutes later.
และแล้วก็ตัดมาในช่วง wave ที่ 24 ตอนนี้ Shield Cameraman ของผมได้กางโล่แบบประสิทธิภาพสูงสุดแล้ว กับตัวละครที่มาโจมตี Shield Cameraman ก็โดนสะท้อนอย่างรัวๆและไม่โดน stun อีกด้วย คือตัวละครนั้นก็ยืน stun แบบมึนๆยืนอย่างนี้เลยยืนแบบนี้ให้ Shield Cameraman มันเอาโล่ฟาดหน้าแบบงงๆ เฮ้ย มันยืนให้เอาโล่ตีอย่างนี้เลยเหรอวะเนี่ย และนี่ก็คือความโหดดิบเถื่อนของ Shield Cameraman เมื่อตัวละครนั้นมีความสามารถโจมตี stun หรือจะเข้ามา stun หน้าของคุณ แต่คุณนั้นไม่รับผลอะไรเลย เขาก็จะสามารถ stun เรารัวๆจนเดินอยู่กับที่อย่างนั้นตีเราอย่างนั้นแปะแปะแปะจนเหล่านั้นก็เอาโล่กระแทกหน้าของเขาไปรัวๆพุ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 และเขาก็ตัวระเบิดตายอย่างทุกข์ทรมาน โดยคุณ ไม่คิดเลยว่า Shield Cameraman จะโหดขนาดนี้ใครที่อยากจะได้ Shield Cameraman ตัวนี้ไปครอบครอง แนะนำว่าให้คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้แบบทาย wave ถ้าใครเดาถูกแบบไม่โกงเฮ้ยไม่เอาดีกว่าทาย wave เดี๋ยวกอไปก็โกงกันได้นะครับเอาอย่างนี้ถ้าใครที่จะอยากได้ Shield Cameraman ตัวนี้ไปครอบครองแล้วเราก็ ให้ทำการคอมเมนต์ว่าอยากได้เพราะอะไรนะฮะ และคอมเมนต์ไหนโดนใจผมจะแจกง่ายเลย ผมจะเข้าไปคอมเมนต์นั้น และก็ขอเซิร์ฟวีตรงนั้นเลยนะครับ ผมจะกดเข้าไปในเซิร์ฟวีตรงนั้น ไปรอในเซิร์ฟ และก็ trade ให้ตอนนั้นเลยครับผม แน่นอนว่าให้คอมเมนต์ชื่อตัวละครนะฮะ และอยากได้เพราะอะไร และผมไปตอบปุ๊บก็ทิ้งลิงก์วีตรงนั้นมาได้เลยครับ ผมจะจอยเข้าไปตอนนั้นเลย <laughs> ต้องรอผมตอบก่อนนะ และนี่แหละครับ คือความโหดดิเถื่อนของ Shield Cameraman และมาดูกันว่าจะไปได้กี่ wave ครับท่านผู้ชม เฮ้ย ตอน wave ที่ 30 แล้ว ดูดิ ตอนนี้ทำการกระแทกหน้าแบบโหดร้าย และทุกข์ทรมานมากๆครับ โอ้โหไอ้เชี่ยก็ตึงในการขยับโล่แบบเสี้ยววินาที ประมาณ 18,999 ล้านครั้ง ใน 1 วินาที ทุยนี่ใน 1 นาทีก็ไม่ใช่อะไร <laughs> ทำการขยับโล่เพียงเล็กน้อย เพื่อเอาโล่นั้นกระแทกเข้าหน้าศัตรูอย่างโหดร้าย ด้วย damage 5,000 อย่างทุกข์ทรมาน แต่ระยะนั้นเห็บหมามาก เอาล่ะฮะ เรามาดูกันดีกว่าครับ ว่าจะไปได้ไกลขนาดไหนสำหรับ Shield Cameraman บอกคำเดียว damage ของเขาไม่ธรรมดาจริงๆครับ กับการโจมตีที่ 5,000 นะฮะ แต่การโจมตีทีเด็ดเขาคือสะท้อน damage ครับ แต่เราดูไม่ออกว่ามันสะท้อนเท่าไหร่นะ <laughs> ดูไม่รู้เรื่องเลยนะครับ และตอนนี้ผมได้ดูประมาณมุมสูงนะครับ ดูครับ Shield Cameraman ที่ทำการเรียงแหลบหน้ากระดานเรียงเป็ดอย่างสวยงาม และทำการยกโล่สะท้อน damage อย่างพร้อมๆกัน อันนี้ไม่ใช่โล่สะท้อน อันนี้โล่กระแทกหน้า <laughs> นี่มันโล่กระแทกหน้าชัดๆ และนี่คือการยกโล่แบบเรียงหน้ากระดานเรียงเป็ดแบบเรียงแถวทำการกระแทกหน้าศัตรูอย่างโหดร้าย และทุกข์ทรมาน เอาละครับ แจ็คออกมาแล้วครับ แจ็คแพ็กไม่ใช่อันนี้มันแจ็คเก็ตทุยไม่ใช่มันเสื้อแล้วตอนนี้ครับโอ้โหตอนนี้สะท้อนกันถึงหน้าบ้านเลยทีเดียว <laughs> แทบจะอยู่ทางออกของบ้านแล้ว และตอนนี้ครับทำการยกโล่แบบพร้อมเพรียงกัน แบบพุบพับพุบพับพุบพับบอกคำเดียว ตายหายักดงเรียงตัวเลยทีเดียวครับ และตอนนี้ผมก็บอกทุกคนว่าให้ทำการขายตัวเงินทั้งหมดออกไป แล้วก็ทำการวางตัวละครนี้แบบเรียงหน้ากระดานให้หล่อเท่มีสไตล์ และเคาะหน้ากระบาลเรียงหนึ่งแบบหล่อเท่และก็มีสไตล์เหมือนกันคุณจะพูดทำไมพร้อมกัน <laughs> ก็เชียร์เลย ดูครับปุบพับปุบพับปุบพับเอ๊ะโอ้โหดู damage ของเขาดิครับ แม้ว่าเขาจะโดนโจมตีมาก็ไม่สะทกสะท้านเลยแม้แต่นิดเดียวในการ stun ของเขาช่างสมบูรณ์แบบ และนี่คือตัวละครที่สามารถการ stun ได้ถึง 100% เพราะว่าไม่รับผลอะไรเลย <laughs> ไม่รับผลอะไรเลย และตอนนี้ผมวิ่งเข้าไปขายตัวเงินทั้งหมด เพื่อทำการวางตัวละครลงไปอีกแบบเบิ่มๆและเยอะมากๆครับ ให้ครบทั้งหมด 75 ตัว เอาแล้วตรงนี้ครับล็อกนี้ตั้งแต่หน้าบ้านยันท้ายบ้านเลยนะฮะ ถ้าคิดดูว่าถ้าเราวาง Shield Cameraman ทั้งหมดแบบเรียงเป็นแถวจนไปถึงหลังบ้านเนี่ยเราจะสามารถพิชิตได้หรือเปล่าครับ แต่ตอนนี้มันไม่ถึงไงมันได้แค่ตรงนี้นะครับ <laughs> ตรงนี้ก็เยอะแล้วนะเฮ้ยดูครับในการยกโล่พร้อมเพียงกระแทกปุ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 จนเดท หายวับไปกับตาดูนะครับผมเลือดหลักล้านก็หายไปในเสี้ยววินาทีนี่เลือดหลักแสนแล้วเนี่ยเฮ้ยหายไปเลยและนี่คือกองทัพโล่สังหารที่จะกระแทกหน้าคุณแบบดุดันไม่เกรงใจใคร <laughs> โหดมากๆโหดจริงๆนี่ครับดูเลือดครับ นี่เลือดหรือว่าน้ำครับเนี่ยเลือดหรือน้ำเปล่าครับหรือว่าน้ำเฮลบอย เฮ้ยนั่นเลือด3 ล้านหรือ3 แสนผมตาไม่ฝาดใช่ไหม เอาละครับแม้เลือดของเขาจะ3 ล้านฮะ ก็ไม่รอดโล่สังหารนะครับผมทำการกระแทกแบบรัวๆเลย <laughs> นี่มันเน้นจำนวนเฮ้ยนี่เลือด6 ล้านเหรอวะเนี่ยและนี่คือหมอนเลือด6 ล้านที่เขาโดนโล่อย่างเยอะเพื่อกระแทกเบ้าหน้าศัตรูอย่างโหดร้ายจนเลือด6 ล้านนั้นหายวับไปในพริบตาเฮ้ย6 ล้านหายไปเลยเฮ้ย เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยและนี่คือดงกองทัพโล่สังหารโหดดิบเถื่อนไม่เกรงใจใคร <laughs> เพียงแค่สะบัดโล่เบาๆคุณก็กามค้างได้แล้วล่ะครับจังหวะนี้ ตีมาก็โดนสะท้อนนะครับพี่ตึงขนาดนี้ดูดิครับและนี่คือกองทัพอภิมหากองทัพโล่สังหารที่จะสังหารหน้าคุณแบบโหดร้ายและทุกข์ทรมานอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยนั่นเลือดเท่าไหร่นั่นน่ะ10 ล้านล่ะ เอาละครับแม้เลือดเขาจะ10 ล้านก็ไม่ระคายเคืองผิวพี่เลยเพราะว่าน้องทำอะไรพี่ไม่ได้เลยแม้แต่น้อย <laughs> พี่ยืนแข็งเป็นหินเลย <laughs> ยืนเอาโล่กระแทกเงาวิบวับวิบวับเลยตรงเนี้ยเอาโล่ผมโคตรวิบวับวิบวับนะครับโอ้โหดูฮะเลยตอนนี้ครับเรียงกันเป็นตับเลยครับตอนนี้ปรับระยะเวลาคูณปกติแล้วนะฮะกับการเอาโล่กระแทกหน้าอย่างโหดร้ายไปเรียงกันเป็นตับและดูครับเลือดมอนข้างหน้าของผม10 ล้านแบบตาไม่ฝาดนะนั่นเฮ้ย10 ล้านจริงๆนะน่ะ <laughs> เฮ้ยเลือดเยอะขนาดนั้นเลยเหรอพี่แต่ดูครับข้างหลังผมแทบจะหลุดไปแล้วแต่เขาก็ยิงเลเซอร์สวนมาครับแต่จังหวะนี้ยังไง จังหวะนี้ยังไงเฮ้ยเฮ้ย หลุดโล่เฮ้ยอุ้ยเกือบตายเอ้าหลุดไปแล้วและตอนนี้ครับผมหลุดโล่ไปแล้วครับ <laughs> นี่ว้าวุ่นเลยดิฮะเพราะว่าข้างหลังไม่มีโล่สักตัวผมก็เลยทำการที่จะเอาพิซซ่าฮัทส่งเสิร์ฟเข้าหน้าคุณแบบไปกันไว้ก่อน <laughs> เฮ้ย งั้นบ้านแตกแน่ๆโบ๊ะบะโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเฮ้ย ส่งพิซซ่าฮัทถึงหน้าบ้านแล้วยังไม่ตายเลยเลือดมันเยอะโอ้โหหลุดมาเป็นตับเลยแย่แล้วและตอนนี้ครับผมผู้กล้าโล่ของเราแย่แล้วฮะ <laughs> หลุดมาเป็นตับเลยครับผมโอ้โหอย่างนี้ก็ว้าวุ่นลำบากเลยผมก็เลยทำการที่จะวางไว้ตรงนี้อีกรอบนึง ขายไปวางไว้ตรงนี้ครับผมว่าตัวเดียวเอาไม่อยู่แน่เลยเลือดอย่างเยอะผมก็เลยทำการที่ขายผู้กล้าโล่ไปก่อนเดี๋ยวนะนี่มันไม่ใช่มหาทีมผู้กล้าโล่เหรอนี่มันมหาทีมเชฟอย่างนั้นเหรอ กันไว้ก่อนเดี๋ยวบ้านแตกเฮ้ยประมาทไม่ได้เลยนะครับกดข้าม wave รัวๆโล่กันไม่อยู่ฮะเฮ้ยแย่แล้วแล้วตอนนี้ครับผมโอ้โหต้องเสิร์ฟพิซซ่าเข้าหน้าก่อนนะฮะอย่างนี้มีวี่แวว spoil นะครับผมพิซซ่าฮัท1150ฮะ 75 ตัวต้องมาแล้วครับตึงขนาดนี้เอาแล้วครับผมตอนนี้ฮะใน wave ที่44ครับก็มี mod หลุดเข้ามาแทบจะกำจัดหมดแล้วครับตรงไหนหลุดมาเพิ่มเลย <laughs> ต้องขายเพิ่มอีกแล้วแล้วตอนนี้ครับเริ่มจะขายเพิ่มครับผมแล้วก็กระแทกรัวๆฮะเฮ้ยเจ้าพิซซ่าฮัท พิซซ่าฮัท1150รอพี่ด้วยตอนนี้ครับผมได้ทำการเสิร์ฟพิซซ่าแบบรัวๆเอาแล้วในงานบ้านแตกแน่ผู้กาโล่เราเอาไม่อยู่ครับ แย่แล้วครับท่านผู้ชม แล้วก็รัวๆครับรัวๆตอนนี้ฮะก็จัดเต็มครับผมกับผู้กล้าโล่กับการเสิร์ฟพิซซ่าเข้าหน้าคุณแบบโหดร้ายการ combo ระหว่างผู้กล้าโล่และพิซซ่านั้นมันตึงจริงๆทุย เหี้ยนี่มันคนละคลิปเอาละครับท่านผู้ชมถ้าเราการพิซซ่าตรงนี้หมดได้แล้วนะฮะเราจะทำการขายพิซซ่าตรงนี้แล้วไปวางโล่เหมือนเดิมครับไม่งั้นไม่ยุติธรรมกับตัวอื่นๆแน่ๆ ไม่งั้นแห้งแน่นอนครับเอาพิซซ่าไปอีกตัวหนึ่งแล้วกันครับเลือดเยอะจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยเราน่าจะแตกตั้งแต่เวฟ44แล้วครับผม <laughs> เอาไม่อยู่ฮะ ไม่เป็นไรครับถือว่าหยวนๆกันไปแล้วกันเนาะโอ้โหดูดิโอ้โห เอาพิซซ่าไปแดกก่อนตอนนี้เอาละครับตอนนี้เชฟได้สั่งพิซซ่าฮะโยนเข้าเสิร์ฟเบ้าหน้าก่อนนะครับอย่างนั้นไม่อยู่แน่ๆฮะบานแจ็คสแลกขัดหมอไม่รับเย็บอย่างแน่นอนเฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเละเละ เอาละครับตอนนี้ครับพิซซ่ารัวๆสตันอย่างละนัว <laughs> เฮ้ยโอ้โหเลือดมันเยอะจังวะตอนนี้พิซซ่าแบบรัวๆใส่ละรัวนะครับแต่ว่าไม่ตายสักทีเอ้ยอีกตัวครับตัวสุดท้าย ยังไงครับเนี่ย มีแววครับมีแววที่จะผ่านไปได้ครับโอ้โหไม่มีพิซซ่านี่เราแย่บ้านแตกไปนานแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรฮะ ถือว่าเราผ่าน wave นี้ไปได้มาลุ้นกันต่อไปครับ wave 45ครับ <laughs> ออกมาเลย แบบนี้ครับออกมาปุ๊บก็โดนโล่ฟาดเลยครับผมโบ๊ะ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 หุยเชี่ยรวดเร็วมาก รวดเร็วจริงๆดูครับทำการขยับโล่แบบรวดเร็วและว่องไวสัสๆเลยนะฮะ เพียงแค่กระดิกโล่เท่านั้นหูเลือดนี่มันอะไรกัน11 ล้านอย่างนั้นเลยแม้ว่าจะเลือด11 ล้านผู้กล้าโล่แล้วก็ไม่หวั่นไหวครับที่จะเคาะกระบาลเลือด11 ล้านอย่างโหดร้าย <laughs> ก็มาดิครับตอนนี้ครับผู้กล้าโล่เราทำการเอาโล่เคาะกระบาล11 ล้านนะครับให้สะกิดเท่าขี้แมวเลยเลือด ลดน้อยมากแต่ไม่เป็นไรครับถือว่าเราไปได้ด้วยดีครับเคาะไปเรื่อยๆแล้วกันจังหวะนี้แล้วก็ทำการที่จะวางผู้กล้าโล่คืนมาครับแล้วก็ทำการเคาะต่อเนื่องบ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 ง <laughs> เดี๋ยว ไอ้เชี่ยเริ่มไม่เข้าแล้วครับจังหวะนี้เริ่มมีหนาวเหน็บเล็กๆน้อยๆครับเริ่มหนาวเริ่มหนาวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรวิ่งผ่านไปวะน่ะนั่นมันกิจ Cameraman ไม่ใช่เหรอผมเห็นกิจผ่านไปแวบๆนะครับแวมๆผมว่าบ้านแตกในอีก3 วิ <laughs> กูว่าแตกไอ้เหี้ยแตกแน่ๆแม้ว่าเราจะฆ่า11 ล้านไปได้แต่กิจ Cameraman ไอ้กิจไม่ใช่กิจคาเมล่าทุย แต่กิจชักโครกก็น่าจะเรียบร้อยครับพังบ้านเราได้แน่นอนฮะหรือว่าจะมีแนวหลังสุดแข็งแกร่ง <laughs> เฮ้ย เฮ้ยมันไวยังวะเฮ้ย เฮ้ย เชื่อมันไวมากนะครับเมื่อกี้โอ้โหเมื่อกี้แบบผ่านหน้าไปแวบเดียวเท่านั้นนะครับแล้วบ้านก็ขึ้นเวลานับถอยหลังบ้านแตกเลย <laughs> ไวชิบหายนี่มันอะไรกันเนี่ยนี่มันตัวโคตรโกงนะครับถึงโล่เราจะเยอะแค่ไหนก็แพ้ความเร็วแสงอยู่ดีนะฮะ เรียบร้อยแตก